โอเคนะครับคนดูตอนนี้นะครับ One Piece Bounty Rush นะครับ ได้ปล่อยสกิลของสองคณะปฏิวัติมาแล้วนะครับนะอ่าเรามาดูกันนะครับอ่าคนแรกนะครับเป็นเอ่อ ตัว ที่ผมพูดไปอะว่าคาคาวามัตสึที่อะไร <laughs> นั่นมันคนละตัวกันนะครับ จริงๆมันคือ คาราสึนะครับนะอ่าเราไปดูกันนะครับสกิลของคาราสึเป็นสายวิ่งนะครับเออลืมบอกนะสายวิ่งเขียวนะครับ ตัวนี้เป็นสายวิ่งเขียวนะโอเคไปดูกัน อือฮึอ่าเปิดตัวมาโอเคเฟี้ยวเฟี้ยว เฮียหน้าไม่โคตรน่ากลัว อะไรอ่ะปล่อยปล่อยปล่อยอีกาอีกาอีกาไปจิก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  ปล่อยอีกาไปจิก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 ไม่ให้ดึงธงได้โอเคขัดศัตรู แล้วก็ปล่อยอีกาอีกากาจิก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 เฮ้ย สกิลมันคือการปล่อยอีกาจิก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 นั่นเอง ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ปล่อยอีกาจิกจิกจิก ว้าวอันนี้มันจะเป็นสกิลพุ่งนะครับโอเค เป็นการแบบเขม่าควันอีกาพุ่งชนประมาณนี้แล้วกัน อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว ไอตัวนี้นะครับอ่าคาราสึไอชื่อกูลืมชื่อมึงอ่ะต่อไปนะครับ เป็นเจเบโลเบตตี้ เบิ่มเบิ่มคือรือไปดูกันไป อันนี้เป็นสายโล่แดงนะครับโอเคไปปึ๊บ เบิ่มเบิ่ม ถือธงคณะปฏิวัติด้วยเยตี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  กันธงกันแหละง่ายๆไม่มีอะไรยาก ตบ ฮะ แต่มันตบใส่เพื่อนร่วมทีม บัฟอะไรแน่เลยป่ะเนี่ย นี่ไง สายซับจริงๆด้วย สายช่วยเพื่อนนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับโดยสรุปแล้วก็คือเจ้าตัวคาวามัตสึเนี่ยเป็นสายวิ่งสีเขียวนะครับก็เป็นสกิลอีกาจิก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 แล้วก็สกิลพุ่ง พุ่งไปธงอีกธงหนึ่งนะครับ ส่วน ตัวไอตัวนี้นะครับเบโลเบตตี้เนี่ยก็ คอยช่วยเพื่อนได้นะครับกดสกิลช่วยเพื่อนได้ โดยรวมแล้วก็สรุปให้ผมผมสรุปเลยนะ มันขนาดยังไม่ได้เข้าเกมนะผมอ่านโดยสกิลแล้วนะ ไอตัวนี้อาจจะเล่นได้นะโอเคอาจจะเล่นได้โอเคอยู่นะแต่ตัวนี้ไม่น่าเล่นเท่าไหร่ผมว่า ไม่ค่อยน่าเล่นนะแล้วไม่รู้อ่ะอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ว่ะ เดี๋ยวเรารอดูในเกมพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่ผมคิดว่า ผมไม่สุ่มนะครับไม่ใช่ อี เอ็กซ์ นัดไม่สุ่มแล้วก็ ดูแล้วสกิลมันดูแปลกๆด้วยนะครับก็ไม่รู้ดิก็รอดูพรุ่งนี้แล้วกันรอไปอ่านดูในเกมแล้วกันนะครับว่าจะดีหรือไม่ดีแต่ส่วนตัวแล้วผมไม่สุ่มผมไม่สุ่ม ผมไม่สุ่มเฮ้ยอะไรอ่ะ ถึงแม้ว่าเลือดจะหนึ่งแม้ว่าศัตรูจะเคลไออะไรวะเนี่ย อ๋อก็มีแท็กให้อ่านอยู่อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อ่ะรอดูรอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับอ่ะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมครับไปละ